สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมวิทรานและพิธีกรคู่ผมคุณแคนอติรุธครับ
ครับ
เราสองคนนั้นจะมาส่งความสุขถึงบ้านคุณกับโลกภาพยนตร์ใบใหญ่ใบนี้นะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับ เวลา 11 นาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True4U หมายเลข 24 แห่งนี้ครับ
แน่นอนนะครับ เริ่มต้นรายการแบบนี้ครับ เรามีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆนะฮะจากทาง Major Cineplex กับการอัปเดตภาพยนตร์เข้าใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ฉายอยู่นะฮะโอ้น่าสนใจมาก เรื่องนี้เลยครับ รักได้แรงอกนะฮะหนังไทยจากค่าย
โอ้โห
M39 นี่พูดถึงค่ายนี้นะครับ หนังเรื่องนี้กำกับโดยชายแฮกวโรดมครับ เป็นเรื่องราวความรักที่คละเคล้าไปกับเสียงฮา
โอ้
แบบไร้ขีดจำกัดนะครับ ตามประสาคนใต้ครับ ด้วยความพิเศษ 4 อย่างที่คุณจะได้พบกับในหนังไทยเรื่องนี้นะครับ
โอ้
นั่นคือ 1 ครับ ได้ดูรำมโนราครับ
โอ้โห
นี่นะศิลปะของภาคใต้นะครับ 2 คือเพลงประกอบเนี่ยเพราะมากๆ
ไอ้ยะ
3 มีตัวละครแก๊งสี่สาวตัวตึง
อือฮึ
ที่ออกมาเมื่อไหร่ก็ต้องหาเมื่อนั้น และข้อ 4 ครับ location เนี่ยสวยมาก นี่คือเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่ 2 ครับ A Man Called Otto นะครับ ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปเมื่อมนุษย์ลุงบูดบึ้งขี้โมโหชื่อว่าออตโต้เริ่มที่จะเปิดรับโลกใบนี้นะฮะคือเรื่องนี้แค่เห็นใบปิดเห็นหน้าทอมแฮงค์ก็น่าดูละ
โอ้โห รู้ละ ถูก
นะครับไปติดตามนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในภาพยนตร์นะครับโดยทั้งสองเรื่องตอนนี้เข้าฉายอยู่เลยครับ
แล้วก็หนังเรื่อง A Man Called Otto เนี่ยต้องดูกันนะครับหนังเรื่องนี้รู้ไหมว่าที่อินโดนะทำเงินหลายล้านเหรียญ
ครับ
US เลยนะ
ว้าว
แล้วมันเป็นหนังที่เกิดปรากฏการณ์แปลกมาก สาวๆในอินโดเนี่ยพอเข้าไปดู
ครับ
A Man Called Otto เสร็จมันมีฉากร้องไห้ไง เขาก็ถ่าย TikTok เดี๋ยวนั้นเลย
เหรอ
แล้วก็บอกเนี่ยเห็นไหมฉันกำลังร้องไห้กับหนังเรื่อง A Man Called Otto แล้วก็ยิง TikTok ออกไปทั่วอินโดกลายเป็นไวรัลเป็นหนังที่น่าสนใจมาก
แล้วกลายเป็นไวรัลเลยอย่างเงี้ย เอาละนะเดี๋ยวต้องดูกันครับ
ของพี่ก็ไม่แพ้กันเจ้าของหมา
ครับ ฮะ
ที่ไล่ล่าเพราะหมาโดนฆ่า
จอห์นวิก
ถูกต้องแล้วกลับมากับ Chapter 4 John Wick Chapter 4 กลับมาแล้วนะครับเที่ยวนี้ภาค
ครับ ครับ
4 นั้นมีอัตลักษณ์ที่สำคัญมากก็คือความยาวยาวมาก แต่เขาบอกว่าตลอด
ครับ
2 ชั่วโมง 49 นาทีของหนังเรื่องนี้จะมีแต่ความเข้มข้นและความมัน แล้วถ่ายทำถึง 4 เมืองใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์ก ปารีส เบอร์ลิน และโอซาก้า และครั้งนี้หนังเรื่องนี้เนี่ยเข้าฉายวันพุธที่ 22 ด้วยนะครับมีทั้ง IMAX นะครับ IMAX เนี่ยเป็นความคมชัดระดับ 4K เมื่อชมในระบบ IMAX with Laser
อันนี้ครับตัวนี้อยู่ตรงหน้าเราเลยครับ บริเวณนี้น่าสนใจมากครับ กับ Shazam Bucket ครับ ประกอบไปด้วยป๊อปคอร์นขนาด 105 ออนซ์1ถังนี่
โอ้
แล้วก็มีรูป
เป็นถังจากเมืองนอกด้วยนะ
5พี่น้องชาแซมนะครับนี่ฮะแล้วก็มีน้ำอัดลมครับขนาด
โอ้ ถูกต้อง
44 ออนซ์อีก 1 แก้ว
เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่สนใจสามารถเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex ทุกสาขานะครับ และทุกช่องทางการจำหน่ายของทาง Major Cineplex ครับ
ครับมาถึงช่วงแรกของรายการของเรานะครับ ในสัปดาห์นี้เราจะพาไปชมไฮไลท์ของงานออสการ์กันนะฮะติดตามมาเลยครับในช่วง Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนดูได้ทุกเรื่องที่ Major Cineplex ทุกสาขา สมัครออนไลน์ได้ที่ Line Major Group
กลับมาอีกครั้งสำหรับงานประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ 95 โดยปีนี้ได้ฉีกตำนานปู red carpet ให้เหล่าดาราศิลปินเดินที่มียาวนานกว่า 62 ปี มาเป็นสีแชมเปญแทน ส่วนการเปิดงานพิธีกรครั้งที่ 3 อย่างจิมมี่ คิมเมลก็อดไม่ได้ที่จะอิงถึงเหตุการณ์ซัดหน้ากลางเวทีของปีที่แล้วใน monologue โดยจิมมี่ได้กล่าวว่าอยากให้ผู้ชมในงานรู้สึกปลอดภัย โดยเฉพาะผมที่เป็นพิธีกร เราได้วางนโยบายแล้ว หากใครก่อเหตุความรุนแรงในงาน คุณจะได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม และได้รับอนุญาตขึ้นไปให้คำกล่าวยาว 19 นาที5 ล้าน
Sit there and do <laughs> absolutely nothing.
มาดูด้านรางวัลกันบ้าง เรียกได้ว่าฟาดไปจุกๆสำหรับภาพยนตร์สื่อเจทะลุ Multiverse Everything Everywhere All at Once ผลงานดาวเด่นที่คว้ารางวัลไป 7 สาขาจากที่เข้าชิงสูงสุด 11 สาขา เริ่มด้วย เควีควานคว้ารางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม เจมี่ลีเคอร์ติสที่คว้ารางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม มิเชลโยซึ่งกลายเป็นนักแสดงเอเชียคนแรกในประวัติศาสตร์ที่คว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยมสำหรับ Daniel Kwan และ Daniel Scheinert บทประพันธ์ดั้งเดิมยอดเยี่ยม ตัดต่อยอดเยี่ยม และรางวัลใหญ่สุดของงาน Best Picture หรือภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนั่นเองค่ะ มาดูอีกหนึ่งรางวัลใหญ่สำหรับนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ปีนี้ตกเป็นของ Brendan Fraser จากผลงานบีบคั้นจิตใจเรื่อง The Whale ซึ่งตอนงานเริ่มก็ได้คว้ารางวัลแรกอย่างแต่งหน้ายอดเยี่ยมไปแล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานโดดเด่นจากค่าย A24 นอกจาก Everything Everywhere All at Once ค่ะ ภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมปีนี้ตกเป็นของประเทศเยอรมันกับผลงาน All Quiet on the Western Front ส่วนแอนิเมชันยอดเยี่ยมก็ตกเป็นของ Pinocchio ของผู้กำกับดีกรีรางวัลออสการ์อย่างกิเลโม เดลโทโรค่ะ และอย่างที่คาดเอาไว้ไม่มีผิด เพลงสุดมันชวนลุกขึ้นเต้นอย่างนาทูนาทูของภาพยนตร์ RRR สัญชาติอินเดียก็คว้ารางวัลเพลงประกอบดั้งเดิมยอดเยี่ยมไปได้อย่างงามๆค่ะ ขอแสดงความยินดีให้กับผู้ชนะทุกท่านด้วยค่ะ fade ออกจากวงการไปพักใหญ่สำหรับวิลสมิธหลังจากที่บุกขึ้นเวทีซัดหน้าพิธีกรคริสร็อกสร้างความอับอายที่สุดในประวัติศาสตร์ออสการ์เมื่อปีที่แล้ว แต่ดูท่าทางเฮียจะกลับมาล้อเลียนตัวเองถึงเหตุการณ์นั้นผ่านคลิป TikTok ที่ถ่าย duet คู่กับ @MissMoneyWorking ซึ่งวิลนั้นได้โต้ตอบคลิปที่แนะนำให้หยิบวัตถุที่ไม่มีชีวิต และถามว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ซึ่งวิลนั้นก็นำรูปปั้นออสการ์ทองคำของเขามาเล่นด้วย แน่นอนก็เกิดกระแสทัวร์ลงตามลำดับ แต่ก็มีแฟน ๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจและสนับสนุนค่ะ นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ชื่อเสียงของวิลนั้น drop ลงมาทันที หลังจากเหตุการณ์ตบพิธีกรคริส เพื่อตอบโต้คอมเมนต์ G.I. Jane ที่ล้อเลียน Jada Pinkett Smith ซึ่งเป็นภรรยา หลังจากเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบ ทางออสการ์ก็ตัดสินใจให้วิลนั้นลาออกจากการเป็นคณะกรรมการและถูกแบนจากการเข้าร่วมงานถึง 10 ปี นอกจากนี้สตูดิโอหนังก็ได้ตอบโต้ด้วยการชะลอการฉายภาพยนตร์ที่วิลสมิธเล่น อย่าง Fast and Loose แต่ดูเหมือนว่าเวลาก็เยียวยาได้ทุกอย่างจริง เพราะหลังจากที่วิลออกมากล่าวคำขอโทษแล้วถึง 2 ครั้ง เขาก็มีงานแสดงเพิ่มขึ้นมาอีก 2 เรื่อง นั่นก็คือ I Am Legend ภาค 2 และ Bad Boys ภาค 4 ค่ะ
เราต้องยอมรับเลยว่างานออสการ์เนี่ยที่มีการวิเคราะห์กันออกมา ก็ถือว่าเป็นงานที่ได้รับความนิยมจากประชากรทั้งโลกนะ
อืม
ไม่มีใครไม่รู้จักพอเขายกออสการ์หรือว่าใช้คำว่า and the Oscar goes to อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่จริงๆแคนเพราะฉะนั้นติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้นะครับ
ครับ
กับข่าวสารที่น่าสนใจในช่วงเซลลูลอยด์บีของรายการเซลลูลอยด์กับเราสองคนทุกสุดสัปดาห์ครับ